สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีชาจาก marumura และวะเจแปนนะคะ วันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆค่ะ จะพาเพื่อนๆไปส่องคอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นกันนะคะ จากข่าวราชบัณฑิตยสภาได้ประกาศเปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษเมืองหลวงของประเทศไทยจาก Bangkok เป็น Krung Thep Maha Nakhon จนกลายเป็นที่ถกเถียงเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายเนี่ยก็มีการสรุปย้ำนะคะว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองชื่อ แน่นอนว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงอย่างมากในประเทศไทย และพี่ชาก็เพิ่งรู้นะคะว่าคนญี่ปุ่นเขาก็พูดถึงข่าวนี้เหมือนกัน มีเพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยถึงกับส่งข้อความมาถามเลยนะคะเรื่องชื่อใหม่ เข้าไปเช็คข่าวในทวิตเนี่ยก็เห็นคนญี่ปุ่นในไทยพูดถึงข่าวนี้กันเยอะเลย วันนี้นะคะพี่ชาก็เลยอยากจะเอาความเห็นของคนญี่ปุ่นมาให้ดูกัน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ความเห็นแรกเลยนะคะ ความเห็นแรกเนี่ยมาด้วยความสงสัยค่ะว่า เอ๊ะจำเป็นต้องเปลี่ยนด้วยเหรอเนี่ย ความเห็นต่อมานะคะ เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยจำได้แค่กรุงเทพค่ะ มหานครเนี่ยจำไม่ได้จ้า คนถัดมาค่ะบอกว่า เอ๊ะ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย แบบนี้เนี่ยมันจำยากมากเลย กว่าทุกคนจะจำได้เนี่ยคงอีกนาน สุดท้ายใครๆก็คงจะเรียก Bangkok อยู่ดี คุณคนนี้นะคะเขาบอกว่าลำบากจัง ชื่อยาวขนาดนั้นนะคนต่างชาติจะจำได้ยังไง คนต่อมาน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ คนนี้เขาบอกว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้จำให้ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจำกรุงเทพก่อน หมายถึงเทวดา แล้วก็ตามด้วยมหานคร แล้วก็ท่องไปค่ะ Krung Thep Maha Nakhon Krung Thep Maha Nakhon Krung Thepมหานครค่ะ คนต่อมานะคะ เขาบอกว่าลองเอาคำว่ากรุงเทพมหานครมาใส่ในโลโก้ร้านดูค่ะ ก็กลายเป็นชื่อร้านว่า Platinum Hills กรุงเทพมหานคร เป็นชื่อที่เรียกยากจริงแท้ แต่เมื่อสักครู่นะคะ พี่ชาลองเข้าไปเช็คดูทวิตเขา ดูเหมือนเขาจะชอบชื่อนี้นะคะ ชื่อร้านนี่ยังเป็นชื่อร้านเค้กที่กรุงเทพมหานครอยู่เลยค่ะ ความเห็นต่อมานะคะบอกว่าไม่เคยเห็นคนเรียกกรุงเทพมหานครเลย เคยได้ยินแต่กรุงเทพ เคยเห็นหรอคนไทยที่พูดว่าฉันไปกรุงเทพมหานครมาละ อีกอย่างนะคำว่ากรุงเทพเนี่ยออกเสียงยากด้วย น่าจะสื่อสารลำบาก ความเห็นต่อมานะคะ มาแนวตั้งคำถามค่ะ เขาอยากจะถามว่ารัฐบาลไทยไม่มีเรื่องสำคัญกว่านี้ที่ต้องทำหรอ คนต่อมานะคะ มาแนวเข้าอกเข้าใจค่ะว่า คงอยากจะให้คนภายนอกเนี่ยได้รู้จักชื่อกรุงเทพมหานครกันมากขึ้นละมั้ง แต่จริงๆเนี่ยมันก็น่าจะยากนะ เพราะว่าที่ไหนๆเนี่ยก็มีแต่ชื่อ Bangkok เต็มไปหมดเลย ตั้งแต่ Bangkok Bank Bangkok Airways Bangkok Post BNK48 แล้วก็อีกมากมายมหาศาล และคนถัดมานะคะเขาก็ลองเอาชื่อกรุงเทพเนี่ยมาเขียนแบบคำอ่านแบบญี่ปุ่นนะคะ มันก็อ่านได้ว่าคุรุงเทปุมหานคง เขาบอกว่ามันเหมือนคาถาเวทมนต์เลยค่ะ ความเห็นต่อมาอย่างฮาค่ะ คือมีคนหนึ่งมาเขียนว่าผิดแล้วผิดแล้วไม่ใช่แบบนั้น แล้วก็มีอีก reply หนึ่งค่ะมาเขียนว่า ที่ถูกเนี่ยต้องเป็น Krung Thep Maha Nakhon อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยมหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสกทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์แม่ถ้าเปลี่ยนเป็นชื่อนี้จริงนะเขียนมือหงิกแน่เลยค่ะ คนต่อมาเป็นคนญี่ปุ่นที่เรียนภาษาไทยอยู่ค่ะ เขาบอกว่าครูสอนภาษาไทยเนี่ยติดต่อมาบอกว่าไม่ต้องจำก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ความเห็นต่อมานะคะ เขาบอกว่าสงสัยความรู้เรื่องภาษาไทยของฉันเนี่ยยังน้อยเกินไป เข้าใจมาตลอดนะเนี่ยว่าเมืองหลวงของไทยเนี่ยชื่อ Bangkok แต่จริงๆแล้วเป็นชื่อที่คนต่างชาติเรียก ส่วนคนไทยเนี่ยจะเรียกว่ากรุงเทพนี่เอง ข่าวนี้เนี่ยทำให้รู้เป็นครั้งแรกเลย แต่ชื่อเต็มๆนี่ยาวจัง คุณคนนี้ค่ะเขาบอกว่า Bangkok เป็นกรุงเทพมหานคร ชื่อยาวจัง เอ๊ะแต่ไม่สิ ถ้าเทียบกับชื่อเต็มๆก็สั้นนะ คนต่อมาค่ะบอกว่าต่อจากนี้เนี่ยให้เรียก Bangkok หรือกรุงเทพมหานครก็ได้ แต่ว่าคนไทยเรียกแค่กรุงเทพเองนะ ต้องใส่มหานครด้วยหรอ ความเห็นถัดมาค่ะเขาบอกว่าเขาตกใจเลยค่ะ ที่รู้ว่าชื่อเต็มๆของ Bangkok เนี่ยยาวมากๆ แล้วก็มีอีก reply หนึ่งค่ะบอกว่าตกใจเหมือนกัน ไม่มีทางจำได้อะคนไทยจำกันได้ไงเนี่ย อัจฉริยะมากๆ แอบอยากบอกเขานะคะว่าจริงๆคนไทยก็จำไม่ได้หรอก ร้องเพลงเอา ความเห็นถัดมาอยากให้ญี่ปุ่นเอาอย่างไทยมั่งค่ะ เปลี่ยนชื่อจากเจแปนเป็นนิปปอน ความเห็นต่อมาค่ะเขาบอกว่าเวลาเขียนที่อยู่ในบัตรขาเข้าที่สนามบินเนี่ยเคยเขียนว่ากรุงเทพอยู่นะ แต่จะให้เขียนว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยคิดว่ามีที่ให้เขียนไม่พออ่ะ ความเห็นต่อมามีแต่ความสงสัยเต็มไปหมดค่ะว่า ชื่อสนามบินเนี่ยก็ยังคงเป็น BKK ใช่ไหม และถ้ามีสนามบินใหม่เนี่ยจะต้องใช้ชื่อย่อของกรุงเทพมหานครเป็น KTM หรือเปล่า แต่เขาลอง search ดูแล้วเนี่ย KTM มันมีแล้วว่ามันคือชื่อย่อของกาดมันดุ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยราชบัณฑิตยสภาก็ออกมาย้ำค่ะว่าใช้ได้ทั้งสองชื่อ แต่ก็เป็นข่าวที่สร้างความสับสนให้คนต่างชาติอยู่เหมือนกัน ก็อยากจะให้มีข่าวชี้แจงให้คนต่างชาติเข้าใจอย่างถูกต้องด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาวต่างชาติก็ท่องชื่อเต็มกรุงเทพกันใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆ มองในแง่ดี ข่าวนี้เนี่ยก็คงจะทำให้ชาวต่างชาติรู้ว่าชื่อเต็มเมืองหลวงกรุงเทพเนี่ยคืออะไร ซึ่งคนญี่ปุ่นบอกเลยค่ะว่า ชื่อเต็มนี่ยาวจังจำยังไงก็จำไม่ได้ คนไทยจำได้ยังไง คนไทยอย่างเราก็คงต้องส่งเพลงกรุงเทพมหานครของพี่อัศนีวสันต์ไปให้ฝึกร้องซะแล้วนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ชอบ channel นี้พี่ชาขอให้เพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้พี่ชาด้วยนะคะ แล้วจะหาเวลามาทำคลิปสร้างความบันเทิงให้ทุกคนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้พี่ชาขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ